สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกฮอลแลนด์เมื่อคืนนี้กันด้วยครับ ผมมีเกมนัดที่ 17 ของฤดูกาลฮะ อีก 4 คู่นะครับผมประจำอาทิตย์ที่ 23 ธันวาคมนั่นเอง เริ่มต้นกันที่ FC Utrecht แพ้คาบ้านให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมไป 1-3 เดนฮาร์กเสมอกับทางเฟเยนูร์ดไป 2-2 เดอะกราฟส์คัพเสมอกับวิเทสอาร์เนมไป 2-2 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอมเมนแพ้คาบ้านให้กับวิลเลมทเวไป 0-2 ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้จ่าฝูงเป็น PSV Eindhoven ครับ มีอยู่ 48 คะแนน อันดับ 2 เป็น อาแจกครับ 46 คะแนน แล้วก็อันดับ 3 ตอนนี้เป็นเฟเยนูร์ดมีอยู่ 36 คะแนนด้วยกัน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับ เราจะไปดูกันที่โซนท้ายตารางเลยดีกว่าฮะ อันดับที่ 16 ตอนนี้เป็นสโวเล่ครับ มีอยู่ 15 คะแนน อันดับ 17 NEC Breda ครับ 15 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 18 The Graafschap ครับ มีอยู่ 12 คะแนน ในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นลุคเดจองของ PSV ครับที่ซัดไปแล้ว 14 ประตู เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมลีกฮอลแลนด์นัดถัดไปครับนัดที่ 18 ของฤดูกาลครับจะไปเตะอีกทีปีหน้าฮะ 19-20 มกราคมนู่นเนี่ยเริ่มกันที่เช้าวันที่ 19 มกราคมครับวิเทสอาร์เนมจะพบกับ Excelsior ต่อกันที่วันที่ 20 มกราคมก็จะมีทางอาร์เซอักมาพบกับทาง FC Utrecht เดนฮาร์กเจอเวนโลสโวเล่เจอเฟเยนูร์ดโกนิงเกนเจอเฮลาเคิลวิลเลียมทเวจะพบกับ AAC เบรดาเดอะกราฟสครับพบกับฟอร์ทูน่าซิทาร์ดเอมเมนเจอกับ PSV ไอโอเฟนแล้วก็ปิดท้ายด้วยอาแจกอัมสเตอร์ดัมจะพบกับฮีเลวีนะครับผมก็เดี๋ยวผลการแข่งขันจะเป็นยังไงปีหน้าเรากลับมาลุ้นกันใหม่นะครับผมและเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ